รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
ผมมาจีนเนี่ยก็เป็นครั้งที่2นะครับได้เปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่ๆอีกแล้วนะครับครั้งนี้ผมมาที่มณฑลเสฉวน มาประเทศจีนทีไรก็รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียวนะครับว่าธรรมชาติมันยิ่งใหญ่จริงๆครับดูในทีวีเนี่ยมันก็ได้ประมาณนึงนะครับก็จะสวยแค่เราดูผ่านทีวีเท่านั้นเราจะไม่ได้รูปรสกลิ่นเสียง โอ้โห อยากจะบอกว่ามาเหอะมาสักครั้งในชีวิตคุณนะต้องลองเปิดประสบการณ์ให้ชีวิตตัวเองนะครับ อย่าคิดว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะมันมีสิ่งอะไรที่น่าสนใจและเป็นประสบการณ์ชีวิตที่รอเราอยู่อย่างเช่นประเทศจีนนะครับ
สวัสดีครับ ช่วงเวลาแบบนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการออกไปเที่ยวกับเรา The First Ultimate เที่ยวสุดโลกแล้วล่ะครับ เที่ยวกันต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วในทริปมณฑลเสฉวนประเทศจีน กับปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดอลังการ ผ่านสไตล์การเที่ยวแบบจูเนียร์กรวิทย์ที่ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็พบความยิ่งใหญ่ไปซะหมด และที่ติดค้างไว้กับการล่องเรือเพื่อไปชมพระใหญ่เล่อซาน วันนี้เราทุกคนได้สักการะพร้อมกันแน่นอนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ อยู่กับผมจูเนียร์เหมือนเดิมนะฮะ สัปดาห์นี้ครับ ต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาจากเขาง้อไบตอนนี้เราอยู่บนเรือที่จะไปชมองค์พระพุทธรูปใหญ่เล่อซานนะครับผม อีกแป๊บเดียวจะถึงแล้วนะฮะ จะได้ไปสักการะพร้อมกัน บอกเลยนะฮะ สัปดาห์นี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะว่าเราจะไปอีกหลาย ๆ เมืองในมณฑลเสฉวนนะครับ ไปพร้อม ๆ กันนะครับ
เล่อซาน Giant Buddha เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ได้รับเลือกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สุดของจีน โดยตั้งอยู่เมืองเล่อซาน ในเขตท่องเที่ยวภูเขาเออเมมณฑลเสฉวนประเทศจีนครับ
พระพุทธรูปเล่อซานนะครับผมเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะคือใหญ่ที่สุดนะตอนนี้คือหมายถึงปางนั่งนะฮะบางที่เขาจะบอกว่าปางยืนใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าที่นี่คือปางนั่งนะฮะ สร้างขึ้นเมื่อราชวงศ์ถังฮะโดยพระที่ชื่อว่าไห่ทงนะฮะเขาเดินทางมาถึงมณฑลเสฉวนเนี่ยแล้วเขาก็พบว่าตรงเขาเล่อซานเนี่ยเป็นทางผ่านของแม่น้ำสามสายด้วยกันนะครับนั่นก็คือแม่น้ำต้าตู้เหอแม่น้ำซิงอีเจียงนะครับแล้วก็แม่น้ำหมิงเจียงนั่นเองนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยเห็นว่าน้ำท่วมทุกปีแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับเขาจึงตั้งใจที่จะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้นมาเพื่อให้นักเดินทางโดยเรือเนี่ยเขาได้เห็นนะฮะนี่ด้านหลังของผมนะครับได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องระมัดระวังในการเดินทางแล้วก็สักการะบูชาให้พระคุ้มครองในการเดินทางนะครับนี่เจอแล้วนะครับนี่ครับพระพุทธรูปเล่อซานครับ ใหญ่มากๆเลย เมื่อกี้เราผ่านพระพุทธรูปเล่อซานเรียบร้อยนะครับคือมันรวดเร็วมากนะฮะตอนนี้เรือเนี่ยกำลังจะกลับนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ต้องหาพื้นที่ในการถ่ายรูปอีกหนึ่งรอบนะครับนี่เดี๋ยวจะกลับมาทางฝั่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวหามุมดีๆก่อน ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าตรงที่ภูเขาเนี่ยเขาใช้เวลาต่อมาจากพระไห่ทงเนี่ยประมาณ 90 ปีด้วยกันนะฮะถึงจะสร้างเสร็จนะฮะแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ารูปแกะสลักของพระพุทธรูปเนี่ยมากมายกว่าหลายพันองค์ด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสังเกตอีกทีนะครับผมเขาบอกว่าให้สังเกตว่าพระพักตร์เนี่ยจะหันไปทางเขางอไบหรือว่าทางทิศตะวันตกนั่นเองครับ ใกล้แล้วครับก็อย่างที่บอกครับจริงๆแล้วเนี่ยพอมาดูหน้างานแล้ววันนี้เนี่ย เหมือนจะเดินบริเวณโดยรอบไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องนั่งเรือแล้วก็ชมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่เป็นไรเรามาด้วยใจศรัทธา อย่างที่บอกครับช่วงนี้นะครับเขากำลังปิดปรับปรุงหรือว่าบูรณะอยู่นั่นเองนะครับจะเห็นว่าทีมงานหรือคนงานเนี่ยเขากำลังช่วยทำนุบำรุงอยู่นะฮะ
เหตุผลที่จัดว่าสวยที่สุดของพระใหญ่เล่อซาน นอกจากพระเศียรสูงเท่าภูเขา และพระบาทวางอยู่ริมแม่น้ำแล้ว ยังเป็นพระพุทธรูปที่สร้างโดยการขุดเจาะหิน แกะสลักเป็นองค์พระบนหน้าผาเขาหลิงหยุน ทุกเส้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย มีสมมาตรที่ได้สัดส่วนเหมือนคนจริงๆ จนน่าเกรงขามเลยล่ะครับ
มาถึงที่นี่นะครับก็ต้องขอพรให้พระใหญ่เล่อซานเนี่ยเขาปกปักรักษาชีวิตของเรานะฮะ โหใหญ่จริงๆอะครับ เหมือนแกะสลัก เขาทั้งเขาเลยนะครับเพื่อเป็นองค์พระพุทธรูปใหญ่ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นพระพุทธรูปนะครับผมก็อย่างที่บ้านเราก็จะหล่อขึ้นมานะครับแต่นี่คือเป็นรูปของการแกะสลักนะฮะก่อนมาผมก็ไปเปิดดูรูปนะครับว่าองค์พระจะใหญ่ขนาดไหนแต่พอมาดูด้วยตาเปล่าเนี่ยใหญ่มากๆนะครับทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มีความขลังนะครับแล้วก็ได้รับพลังนะครับ ดูสิครับ เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนต่างถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเขาเหมือนจะจอดให้เราได้ถ่ายรูปกับองค์พระใหญ่เล่อซานแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะเป็นเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับที่เราได้มาสักการะองค์พระใหญ่เล่อซานนะครับต้องบอกว่า ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับเราได้รับพลังกลับไปด้วยนะฮะต้องบอกว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของชาวจีนนะครับที่เขาเนี่ยแกะสลักองค์พระพุทธรูปใหญ่เล่อซานนะครับผมเอาไว้ตรงเขาหลินหยุนนะฮะดูสิครับ ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะทุกคนครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าก่อนจะมาเนี่ยทำการบ้านดีๆนะครับว่าเราจะมาช่วงไหนนะครับวิธีการมาสักการะนะมี2แบบนะครับก็คือแบบผมก็คือนั่งเรือนะฮะมาชมแล้วก็ไหว้บนเรือสักการะอีกแบบนึงก็คือจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้ขึ้นตรงบันไดเข้าไปใกล้ชิดกับองค์พระพุทธรูปใหญ่เล่อซานได้เลยนะครับ ก็องค์พระพุทธรูปใหญ่เล่อซานนะครับผมมีความสูงถึง 71 เมตรด้วยกันนะฮะแล้วก็สังเกตที่บนฝ่าเท้าของท่านนะฮะเขาบอกว่าคน 100 คนสามารถเข้าไปนั่งตรงนั้นได้เลยนะฮะอีกอย่างหนึ่งผมว่ามันเป็นศิลปะที่ชาวจีนเนี่ยเขาแบบ ตั้งใจทำขึ้นมาแล้วสังเกตดีๆนะฮะว่ารูปทรงหรือ รูปร่างขององค์พระพุทธรูปใหญ่เล่อซานเนี่ยได้สมมาตรเหมือนกับคนจริงๆนะฮะยิ่งสบตาท่านนะครับได้ยิ่งได้พลังกลับไปด้วยครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับอย่างที่บอกครับว่าแป๊บเดียวจริงๆนะครับแต่ทุกวันที่มาที่นี่เนี่ยผมได้ไหว้พระผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นทริปที่ทำให้ผมเนี่ยได้อิ่มอกอิ่มใจนะครับแล้วก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกลับไปที่ประเทศไทยด้วยนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับผมด้วยนะครับผู้ชมรายการ The First Ultimate ครับ
และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate โดยสแกน QR Code จากบนหน้าจอทีวี หรือเข้าไปที่ App Store และ Play Store แล้วค้นหา The First Ultimate เพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกของฝากจากรายการ โดยติดตามกติกาได้ท้ายรายการครับ เดินทางต่อจากพระใหญ่เล่อซานไปยังเฉียนเว่ยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองเล่อซานในภาคกลางของมณฑลเสฉวนประเทศจีนนั่งรถบัสใช้เวลาประมาณเกือบ1ชั่วโมงครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาจากองค์พระใหญ่เล่อซานนะครับผมมาอยู่ที่อำเภอเฉียนเว่ยนะครับก็ยังอยู่ในเล่อซานอยู่ดีนะฮะเดินทางมาชั่วโมงนิดๆนะฮะ ที่เฉียนเว่ยนี่นะครับผมก็ บรรยากาศคล้ายๆแบบว่ามีความเป็นชนบทเล็กๆนะฮะก็จะมีร้านอาหารข้างทางนะครับผมแบบว่าเฮ้ยหิวปุ๊บแวะกินได้เลยง่ายๆนะครับ ที่นี่เนี่ยวัยรุ่นเขาหน้าตาดีนะ ผมเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่นี่เพราะผมอยู่ที่นี่ เฮ้ยชมตัวเองก็ได้วะ คุณผู้ชมหลายคนนะฮะคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นมหาอำนาจทางด้านการผลิตรถไฟความเร็วสูงที่ทันสมัยประเทศหนึ่งของโลกนะฮะแต่ต้องบอกกันเลยนะครับว่าที่ผมอยู่ที่นี่นะฮะนั่นคือเมืองเฉียนเว่ยนะฮะยังมีรถไฟแบบไอน้ำรุ่นคุณปู่อยู่เลยนะครับเชื่อไหมฮะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาไปชมกัน นี่นะครับผมก็ หลังจากสังเกตดูนะฮะคือที่นี่เนี่ยตรงสวนสาธารณะเขามีป้ายบอกนะครับว่ารถไฟเนี่ยเขามีเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับคือเมืองเฉียนเว่ยเนี่ยเป็นเมืองที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเหมืองมาก่อนนะฮะก็คือจะมีการขนถ่านหินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับเขามีหลักฐานอยู่ตรงนู้น นี่อย่างแรกนะครับหมวกนิรภัยนะครับที่เอาไว้ป้องกันถ่านหินนะครับที่จะตกมาใส่หัวเรานี่เป็นหลักฐานแรกสำคัญ อีกหลักฐานหนึ่งอยู่ตรงนู้นคือมีป้ายบอกเลยนี่มีป้ายบอกนี่ เอาจริงๆแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมก็เดินสวนกับคนที่ยังทำงานในเหมืองอยู่นะฮะเขายังใส่ชุดอยู่เลยมอมแมมเชียวก็เชื่อว่าที่นี่ก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ผมไปรู้มาอีกว่านอกจากจะเมื่อก่อนเนี่ยใช้รถไฟไอน้ำแบบคุณปู่เนี่ยเขาทำขนถ่านหินแล้วเนี่ยปัจจุบันนะฮะเขาไม่ได้ขนถ่านหินแล้วนะฮะเปลี่ยนเป็นการรับส่งชาวบ้านแทนนะครับแล้วก็เหมือนเป็นเอกลักษณ์ทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยส่งเสริมให้กับเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวกันนะครับ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญนะครับเหมือนว่าเป็นประวัติของคนงานที่เคยมาทำเหมืองที่นี่นะครับ น่าสนใจ รีบเร็วครับตอนนี้รถไฟใกล้มาแล้ว
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรม Rally to Tropical Paradise นะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ 10-11 มิถุนายนนี้นะครับเต๋าไปแน่นอนนะฮะผมอยากจะเจอแฟนๆรายการ The First Ultimate นะครับมากันเยอะๆนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันครับ
เตรียมตัวให้พร้อมกับมหกรรมความสนุกสุดยิ่งใหญ่ The First Ultimate Rally Tropical Paradise กระทบไหล่กับทีมพิธีกรรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก พักผ่อนระดับ 5 ดาวที่โรงแรม The Standard หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อิ่มอร่อยกับซีฟู้ดแบบจัดเต็ม และปาร์ตี้ในค่ำคืนสุดพิเศษ ทั้งหมดนี้ในราคา 7,990 บาท 10-11 มิถุนายน 2516 อย่ารอช้าถ้าไม่อยากพลาดความสนุก สมัครและรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @tfu1 หรือโทร 065 879 3936
นี่เขามีป๊อปคอร์นแบบโบราณนะครับเขากำลังทำขายกันอยู่ โอ้ยรถไฟเนี่ยจะวิ่งตัดผ่านกับทุ่งมัสตาร์ดนะครับเรียกว่าอุ้ยสวยจริงๆเลยครับ มาเดินตลาดโบราณครับที่นี่เขาบอกว่าเป็นถนนยอดฮิต ผมกลัวปวดท้องนะครับแต่ว่าก็อยากลองชิมดูนะเอาไหม ปั่นหู30หยวนนะครับคันจริง <laughs> เอาคันหน่อยครับเกา รู้สึกคันหูนะโอ๊ยไม่ต้องโชว์ครับไม่ต้องโชว์